ก้าวสบายดีรื่ลงสาวหลาจริงมีเสื้อสส่ดาวอังคารกับทุกคนวันนี้เฮาก็มาอยู่กับซองเผ็ดแล้วมาอยู่กับข่อยเผ็ดเนาะแล้ววันนี้เฮากับสี่มาเบงึงคลิปในติ๊กต็อกของตัวเองในสองปีที่แล้วอแบบแบบเอ้คลิปแบบค่อยกล้าลงได้ใจอะไรกับมาเออคลิปแรกเอาคลิปใดดีวะเออเอาคลิปเก่าสุดเก่าสุดนี่ โอ้ม oh. oh, oh, ืดเรื่อยื่ยเร่อยบางีเว่ยน้ารอยตลบกันเลยอ่ะ้อยรอยสิโอ้ร้อยเอ้ขุวกายเห็นจะได้ไ

เคม่รองไรเม่อแันว่าโอ้ยอ้าวเขาจรต้องเลือกรวมเขาต่ใหนเธอเป็นยังไงนะเธอไม่ต้องเลือกฉ่ายกล้าได้ย่งไรวะโอ้โนี่แหละคลิปคลิปพวกนี้แหละมูขาอัปจาร์อไปจาร์เฉย มีอย่างติดอยู่หาว่เฮ้ยเฮ้ยยาเก็บไว้เป็นแม่ฮ้มีปูจริงๆนะไม่ได้กมองดูเธอก็อหมชอบดูตอนเธอลสดแค่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้ยโอ้ย้ยีอ้ยอยอย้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 ยอย้ย้ย้ยเย้ย้ยอ้ย้ยย ผิดกล้าได้จังไรอ่ะโอยเน่ยดมันสบิสมารสมูทบูบบิบิสติจิปิบิบบเนอรอรอสองพันสิบแปด้ัวแปดสองพันสิบแป มีสองพันองเอ็ดแล้วเย็ดโดเย็ดเควัตฟคโอตุบตุบตุบทุยมัวก็คือแบบพอยังคู่ว่ากล้าลงเลยจังไรเออเย็ดโดเย็ดเควัตฟักเคโอตุบตุบตุบุยอืมกล้าได้จังไรวะ มันเหมือนกับมืดเนาะตอนตอนนี้ขอไปแลนเออก็เลยแบบมันมืดแล้วไปแลนน้ำไทยคลิปน้ำเออเดี๋ยวโทรับท์ดูหน่อยเลบดบาดีแหละน่หนี่

รอเนยเรารอเตออือไปลินเออไปลินอุ้ยใส่จ้องสีครูถี่รีตัวนี้บุ้มพิงไปแปะนตาเลยทายเขาคุณจะดีหรือเปล่าบอกตรงแล้วจะควรหรือเปแต่อจะไปแล้วจรงๆเธอลเอจปลลงลง

โอเยอะไรกูผัวโอเคไม่ตีเลยเพราเอาหลอดเที่ยวอยู่เบื่อแล้วเนาะกระจบไปแล้วสำหรับคลิปคลิปบึงติ๊กตอกตอน2ปีที่แล้วของข่อยเนาะถ้าไปมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสมัครสไครแล้วก็กดดิ่งเนา